ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางครับจะยกตัวอย่างเหรียญมาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิด 25 สตางค์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ จึงอยากจะมารีวิวให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้รับทราบข้อมูลกันบวกกับ การที่จะเป็นข้อมูลเพื่อการตัดสินใจนะครับ ในการเริ่มสะสมเหรียญนะครับ ว่าควร จะสะสมดีไหมนะครับเหรียญกษาปณ์อีกอย่างครับท่านจะได้รับทราบประวัติข้อมูลของเหรียญว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง4เหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือ เหรียญปีคศ 2539 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญก็เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมมอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัด พระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ สำหรับยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ 185 ล้านนะครับ 12,523 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่แสงเทียนนำทางอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสม เหรียญมือใหม่รุ่นใหม่นะครับ ที่ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มสะสมที่เหรียญรุ่นไหนนะครับ แสงเทียนจะแนะนำให้ เริ่มสะสมที่เหรียญที่หาง่ายนะครับ เนื่องจากว่า ตามท้องตลาดตามอะไรก็มีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แบบนี้ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินมาอยู่ที่เหรียญละ 10 บาทนะครับ ซึ่งราคาที่ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญชนิด 25 สตางค์นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยม ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญทั่วไปนะครับ เรามา ดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปี พ.ศ. 2550 นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับจะเป็นรูปเฟืองนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ก็ จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ส่วนเบื้องบนนะครับก็จะเป็นตัวอักษรเขียนว่าประเทศไทยและปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2550 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับจะเป็นเลข 25 ไทยและ 25 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีคำว่าสตางค์นะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยอดผลิตจะอยู่ที่เหรียญ180 ล้านนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตอีกรุ่นหนึ่งครับที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงน่าสะสม ดูสภาพของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะสวยแทบจะเป็น UNC เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ10 บาทนะครับ แต่ ถ้าท่านพี่น้องนะครับ อยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำ ให้ไปดูที่เหรียญมีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่น 25 สตางค์ครับ มีลักษณะพิเศษยังไง พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญก็น่าจะรู้กัน ดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2547 นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็ดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ ชนิดอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับ น้ำหนัก อยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยนะครับ ส่วนภายในวงขอบเหรียญด้านขวาครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัด พระมหาธาตุครับวรมหาวิหารนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่104 ล้านนะครับ 830,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญได้ ควรเริ่มหาเหรียญที่มี ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ อย่าว่าไปนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ไม่มีการผลิตแล้วครับราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้เริ่มสะสมเก็บกันไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2543นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญจุดไคลแม็กซ์เลยนะครับซึ่ง เหรียญที่แนะนำอยากจะแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อยากจะมาแนะนำพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่25 สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง16 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับ ส่วนวงขอบนอกครับก็จะเป็นรูปเฟืองเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระ มหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่200 ล้านนะครับ 98,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงอยากจะแนะนำนะครับว่า ควรจะเก็บสะสม กันไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเก็บมากเท่าไหร่มันก็เหมือนกับการออมได้มากเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 15 บาทนะครับซึ่ง เทียบเท่ากับเหรียญอื่นนะครับซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทแต่เหรียญรุ่นนี้ยอดผลิตเยอะนะครับแต่เนื่องจากว่าปีพ.ศ.มา ค่อนข้างจะ อายุอานามก็ค่อนข้างจะหลายปีนะครับแต่ถ้าพี่น้องนะครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้ครับอาจจะเหรียญประมาณ150 บาทถึง200 บาทนะครับ แสงเทียนแนะนำให้ ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับนั่นก็คือเหรียญ ชนิดเนื้อเกินนะครับหรือว่าเหรียญตลกแบบต่างๆนะครับซึ่งมีราคาซื้อขายกันแล้วขึ้นมาจริงๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ อาจจะขึ้นอยู่กับ ปีพศที่ผลิตนะครับ ความหายากง่ายของเหรียญ ว่าเหรียญติดลำดับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ